ทริปวันที่
มีตั้งแต่ราคา300กว่าบาทนะคะพี่จนถึง 990
30 นะครับทริปวันที่ 30 อันนี้ก็คือ
300 กว่าบาทเป็นตัวเสื้อยืดที่เป็นงานปักข้างหน้า
วันพุธที่ 30 ธันวาขณะนี้ก็เวลา 10:01 น.แวะมาทานอาหารที่วังพุฒตาล
ถ้าใส่มาตัวก็เริ่มต้น 499 ตัวนี้ก็มีไซส์ค่ะพี่อันนี้อยู่กรุงเทพอยู่ในเมืองค่ะใส่ได้
แวะมาทานอาหารที่วังพุฒตาล ครับก็จะมีชุดจีนเสื้อจีนเป็นร้านชา นะก็มีหลากหลายนะมีหลากหลายมีหลากหลาย มีชุดจีนอุปกรณ์จีนเยอะแยะนะเยอะแยะ
อันนี้เนาะ
เยอะแยะ
มีแบบนี้แล้วเป็นชุดเลยไหม เป็นยาวๆเป็นรุ่นอื่นนะคะพี่
เดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวค่อยมาดู
แต่ลายนี้ไม่มีค่ะ ลายนี้สวย
วังพุทธชาพุทธจีน ก็จะเป็นในส่วนของ ร้านอาหาร อันนี้เป็นในส่วนของร้านอาหารนะทางนี้ทำเล แล้วก็จะมีในส่วนของชา มีในส่วนของชาขนมชาไข่มุก วังพุทธานี่ก็จะเป็นในส่วนของร้านอาหารครับทำเลก็โอเคนะ ถือว่าใช้ได้มีทำเลจีน นะมีชามีพริกอะไรเขาเยอะแยะเลย อันนี้คือเป็นมุมอาหารชาดอกไม้เป็นชาเป็นอะไรเยอะแยะครับของจีนนะสันทานจีน ก็หลากหลายนะครับก็โอเคอยู่
มันเป็นทรง A ค่ะมันก็เลยแบบดู
เป็นหลากหลายสถานที่หลากหลายอยู่ โอเคเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นวิวโดยรอบ เป็นวิวโดยรอบเดี๋ยวถ่ายเก็บบรรยากาศของวิวโดยรอบของทาง ดอยแม่สลอง นะอันนี้คือเป็นบรรยากาศของดอยแม่สลอง ข้างๆเลยฮะเป็นบรรยากาศของดอยแม่สลองจะเห็นว่า วิวข้างนอกก็ดูสวยงามเนาะนะตามวิวข้างนอกนะ อันนี้เป็นโซนบรรยากาศ โซนน่าจะดูสวยโอ้นี่ก็ขึ้นมาอยู่สูงนะข้างบน สูง ว่าจะเป็นวิวสวยงามเขาก็ทำเป็น สถานที่โอเคนะครับข้างบนเมื่อคืนก็นอนโน่นมองข้างบน อันนี้เป็นโซนของบรรยากาศข้างดอย โอเคเป็นดอยเขาอันนี้ก็ดูสวยงาม อันนี้คือมุมข้างบน มุมข้างบนนู่นนะฮะข้างบนนู่นจะเป็นที่วัดอะไรมุมสูงเห็นไหม มุมสูงอันนี้คือเป็นมุมไกลๆแผนภาพ ก็ถือว่าอากาศเย็นสบายดีนะเย็นสบายดี ก็ถือว่าโอเคอยู่ ตรงนู้นจะเป็นชารู้สึกว่าเขาทำเป็นอะไรนะข้างล่างมองลงไปดูสวยเป็นขั้นบันได น่าจะเป็นไร่ชาเออใช่ใช่ เขาทำชาที่เป็นขั้นๆก็เป็นชา ปลูกชากัน ก็ดูสวยงามเป็นบรรยากาศก็คือ เย็นสบายดีเย็นสบายมุมมองไปไกลๆนู่นนะครับวิวก็ดูสวยงามดี บรรยากาศใช้ได้นะฮะอันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างในบรรยากาศข้างในท่านอาจารย์ก็ ทานอาหาร อันนี้คือของข้างในของท่านอาจารย์ ข้างในเป็นโซนข้างในเห็นไหม เป็นที่พัก อันนี้คือเป็นบรรยากาศภายในก็ถ่ายรูปข้างนอกให้ดูนะบรรยากาศของดอยแม่สลองเช้าวันพุธที่30 2563นะ2563เพื่อ ปีใหม่2564 4 2564ต้อนรับปีใหม่ ก็บรรยากาศก็ตามนี้ตามในภาพ ก็ดูอากาศก็ร้อนนู่นฝั่งทิศเหนือทางโน้นที่เมื่อคืนจะนอนอยู่ฝั่งโน้น เมื่อคืนนอนอยู่ฝั่งทางโน้นเมื่อคืนนอนอยู่ฝั่งทางโน้นอันนี้เป็นวิวโดยรอบดูเขาก็ปลูก ของเขาอะไรเขาก็หลากหลายนะปลูกของปลูกอะไรก็ หลากหลายอยู่ มา อันนี้เป็นบรรยากาศข้างหน้าดอยอะไรภัตตาคารอาหารจีนยูนาน ภัตตาคารอาหารจีนยูนาน ก็เป็นตามบรรยากาศอย่างนี้บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นวิวข้างนอกหน้าถนนจะถ่ายวิวข้างนอกหน้าถนนให้ดู วิวข้างนอกหน้าถนนยูนาน ก็คือตามนี้ เนี่ย อันนี้หน้าถนนดอยแม่สลอง แม่สลองวังพุทธานอันนี้เป็นถนนวังพุทธานขึ้นไปเนี่ยเห็นไหม วังพุทธานอันนี้เป็นถนนดอยแม่สลองที่ขับรถไปเมื่อนั่นแหละขับรถไป นั่นข้างบนนั่นแหละ อันนี้เป็น ที่พักภัตตาคารรู้สึกจะเป็นวังพุทธานเนี่ยเห็นไหมเห็นป้ายเขาบอกอยู่นะ วังพุทธานดอยแม่สลองวังพุทธานซีฟู้ดเฮาส์เป็นของเขา นี่เป็นของ เรารถเราก็จอดอยู่ตรงนี้นี่เป็นทำเลถนนลงไปนู่น ถนนก็จะลงไปนู่นนะนี่ทำเลเขาข้างบนน่าจะเป็นที่พักก็ทำเป็นห้องพักเลย เนี่ยเป็นห้องพักเห็นไหมเป็น ตามรีสอร์ทถนนก็ลงไป มาก็โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของ อะไรอะ เรื่องพุดดิ้งเรื่องอาหาร วังพุทธา